วันนี้ป้าจะทำงบกุ้ง ใส่มะพร้าวทึมทึก ป้าใช้กุ้ง สามร้อยกรัมนะ แล้วก็มีมะพร้าว มะพร้าวขูดขาว แล้วก็น้ำพริกแกงป้าพริกแกง เครื่องแล้วก็มีเครื่องปรุงป้าก็มี นี่มีใบมะกรูด พริกชี้ฟ้าแดง น้ำมันหอย น้ำตาลตัดรส น้ำปลา ซีอิ๊วขาว แล้วก็ผงปรุงรส เดี๋ยวป้าจะเอาสองอย่างเนี้ยมะพร้าวกับน้ำพริกแกงเนี่ยไปตำรวมกัน ตำรวมกัน บ้านป้าเขาเรียกงบกุ้งนะสมัยป้าเด็กๆอ่ะ ป้าจะช้อนกุ้งฝอยขึ้นมาจากจากหน้าบ้านอ่ะ แล้วเขาก็จะเอามาตำใส่เครื่องเนี่ยใส่มะพร้าวกับน้ำพริกอ่ะตำลงโขลกรวมกัน แล้วกุ้งนี่เขาก็จะเอาไปห่อ ห่อหางตองอ่ะ แล้วก็ย่างอ่ะ แต่ป้าไม่ได้ย่างหรอก ป้าจะใช้วิธีรัดเลยใส่กระทะ อบในกระทะเอา ทำแบบง่ายๆของป้านะ เดี๋ยวป้าจะเอาสองอย่างนี้ไปโขลกรวมก่อนนะ เดี๋ยวค่อยมาดูป้าประกอบร่างนะ ใส่เครื่องแกงลงไปผัดจ้า ผัดไปเด้อถ้าใครชอบผัดก็ใส่ เอ้ย โทษที ใครชอบรสจัดๆรสเผ็ดก็เติมพริกให้มากกว่านี้นะ ป้าใช้แค่หกสิบกรัมเอง ป้าอยากกินไง ป้าก็เลยผัด กินเผ็ดไม่ได้ก็เลยใส่แค่นี้ ถ้าใครกินเผ็ดได้ ใส่เพิ่มมาได้เลยจริงๆก็เอาไปอบได้นะเนี่ย ใส่กระดาษฟอยล์แล้วเข้าเตาอบก็ได้ แต่ป้าอยากทำให้เห็นทุกขั้นตอนไง ถ้าเราถ้าเราจะเอาไปย่างเราต้องใช้แบบปรุง ปรุงไปหมดเลย ปรุงเหมือนเราปรุงครบแต่เหมือนห่อหมกอะปรุงแล้วก็เอาไปใส่หางตองแล้วก็เอาไปย่างเตาถ่านเอาก็จะผัดไปเรื่อยๆก่อนนะ ให้มะพร้าวออกกลิ่นหอมก่อน ให้เครื่องแกงเราออกหอมๆ ถึงจะใส่กุ้งลงไป ใส่กุ้งแล้วนะ จะใส่น้ำล้างครก กุ้งตัวใหญ่ต้องใส่น้ำหน่อย จะได้ชุ่มฉ่ำ น้ำปลานะ ซีอิ๊วขาว สมัยนู้นไม่มีน้ำมันพวกนี้นะน้ำมันหอยไม่มีนะ สมัยโบราณนะ น้ำปลาน้ำตาล เกลือนิดๆแต่สมัยนี้ เราก็ประยุกต์มามั่ง ที่จริงไม่ต้องใส่ก็ได้ น้ำตาลนะจ๊ะ ให้ผงปรุงโทษที ผงปรุง นี่น้ำตาล ก็จะเติมน้ำอีกหน่อย เขาแห้งแล้ว ก็ต้องการให้เขาฉ่ำๆ คลุกข้าวอร่อย ปิดฝาอบสักเดี๋ยว ก็จะใส่ พริกแดงแล้วเด้อ ใส่พริกแดง ใส่พริกแดง ป้าขอชิมก่อน ป้าลืมแล้วยังไม่ได้ชิม จะเติมอะไรมั่ง ชิมก่อนจ้า หอมมากเลย หอมชวนหิวละ ดูแม่ ป้าขอเติมน้ำตาลหน่อย รู้สึกจะเค็มไป ใส่ใบมะกรูด ใบมะกรูดซอย ถ้ามีใบโหระพาก็ใส่ใบโหระพานะ ใบโหระพาจะ จะหอมฝ่า จะหอมมันกินห่อหมกอะ แต่ป้าไม่มีป้าก็ มีแต่ใบกะเพราป้าก็ใส่ใบกะเพรา แทนกันได้ แต่ถ้าเอาความหอมอะ ก็จะเข้ากับใบโหระพามากกว่า ถ้าใส่ใบกะเพราจะออก เป็น เป็นกลิ่นป่าๆไปนะ ไม่มีก็แทนกันได้อยู่ ถ้าเอาไปย่างเตานะ มันจะหอม หอมเหมือนห่อหมกเลยแหละ จะอร่อยอะ เมนูเนี้ย เมนูย้อน ย้อนวัยเด็ก ย้อนวัยเด็กของป้า นี่แหละ ก็จะประมาณนี้แหละ เดี๋ยวกุ้งจะแข็ง สุกมากนานแล้วเดี๋ยวแข็ง ประมาณนี้ เดี๋ยวก็มาดูป้าจัดจานนะ นี่จ้ะ งบกุ้งป้า งบกุ้ง สูตรโบราณ อร่อยนะเนี่ย หอม หอมมาก ถ้าคลิปนี้ถูกใจ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ป้าด้วยนะ ขอบใจนะจ๊ะ